โบว์เมลดา โพสต์รูปแหวกขาพาดเก้าอี้ทำเอาชาวเน็ตใจคอไม่ดี เรียกว่าหลังจากครองโสดมาได้สักพัก ก็เสน่ห์แรงไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากมีหนุ่มๆแวะวนเข้ามาขายขนมจีบอยู่ตลอดเวลาสำหรับนางเอกหน้าใสโบว์เมลดา ที่ตอนนี้ออร่าความสวย ความน่ารัก พุ่งทะยานเหินฟ้ามากๆ แถมการแต่งตัวในแต่ละวันแต่ละลุคก็ทำเอาบาดตาบาดใจหนุ่มๆกันทั่วประเทศเลยค่ะ ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตใจคอไม่ดีหนักมากๆ เมื่อสาวโบเสิร์ฟลุคชุดเดรสกระโปรงนั่งโพสท่าชิคๆอาร์ตอาร์ตบนเก้าอี้ แต่ที่พีคสุดๆก็ท่าโพสที่เจ้าตัวเอาขาพาดเก้าอี้นี่แหละจ้ะทำให้กระโปรงดูสั้นขึ้น โชว์เรียวขายาวๆ บอกได้คำเดียวว่าเซ็กซี่สุดๆ งานนี้ทำเอาใจสั่นระทวยกันยกแผงเลยทีเดียว แต่ที่เรียกเสียงฮือฮาไม่แพ้กัน ก็คงจะหนีไม่พ้นแคปชั่นที่เขียนว่า ถ้ามือคุณว่างมาจับมือเราแล้วเดินไปข้างๆด้วยกันไหม #แฟนโบ เอาแล้วไง สายอ่อยก็มาสิครับ ซึ่งงานนี้แฟนโบ อุ๊ย แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ขย่มยอดไลค์กันถล่ม IG เลยทีเดียวจ้า